กาแล้วนะครับว่าต้องมาเจอกันจริงๆระหว่าง หนึ่งหนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่เสียเวลาเยอะกันมาใกล้เคียงกันนะครับ จากตอนแรกเนี่ยทั้งสองขบวนอยู่ที่แปดสิบและเพิ่มมาเป็นเก้าสิบ ตอนนี้นะครับกลับกลายเป็นว่า หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยร้อยกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เก้าสิบห่างกันแค่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูซิครับว่าพอออกจากชุมแสงไปแล้วเนี่ยสองขบวนนี้จะล่าช้ากันกี่นาทีนะครับมาดูที่หนึ่งหนึ่งสองก่อน จี อี เอ สี่ห้าห้าสอง วันนี้วันอะไรไม่รู้นะครับเสียเวลาหนักมากทั้งสองขบวนเลยนะครับ ไม่แน่นะครับออกจากชุมแสงไปเนี่ยสองขบวนนี้
โปรด
อาจจะลดเหลือเก้าสิบไม่ก็แปดสิบ
ที่สถานีสถานที่
หรือว่าอาจจะเจ็ดสิบทั้งคู่นะครับ
สถานี ลงสถานี
อ่า
ตอน
เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งกำลังรอทางอยู่นะครับ
ขบวน ขบวนของ สัมภาระของท่าน
โห
ให้ครบถ้วนถูกต้อง
วันนี้เป็นวันที่รถล่าช้าเยอะเป็นประวัติศาสตร์
ขบวนรถที่ชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งสอง
และเป็นวันที่แบบว่า
ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ล่าช้าเยอะกันมาทั้งคู่เลยอ่ะ
มีตัวโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จะทำที่นั่งตามแผ่นที่
โห ถ้าหนึ่งหนึ่งสองไปถึงกรุงเทพอภิวัฒน์น่าจะไปถึงตอนประมาณ
เพื่อเป็นตัวโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อย ทางโดยสาร
หกโมงครึ่งอ่ะกากาเอา
มีตัวโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งสอง
นะครับ ไม่รู้เลยว่า
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จะทำที่นั่งหมดแล้วให้เป็นที่เรียบร้อย
วันอาทิตย์ที่เราเดินทางเนี่ย ถ้ารถล่าช้าขนาดเนี้ย จะไปถึงรังสิตตอนไหน
ขบวนรถที่นี้เรามีขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้น
โอเคหนึ่งหนึ่งเห็นหัวและอัลสตอม นะครับ โหวันนี้ล่าช้าเยอะมากทั้งสองขบวนเลยนะครับ วันนี้ล่าช้ากันหนักมากนะครับทั้งสองขบวนเลยวันนี้โอ้โห
ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เมื่อออกจาก
วันนี้มันวันอะไร นะครับ วันนี้มันวันอะไรครับเนี่ย เหมือนจะเป็นวันโชคร้ายของหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะ
ส่งผู้โดยสาร
เสียเวลากันมาทั้งคู่เลยอะนะครับ
ขอเชิญนครสวรรค์ขอเชิญนคร
เดี๋ยวดูซิว่าสองขบวนนี้ออกจากชุมแสงไปแล้วเนี่ย
เชิญสถานีต่อไปค่ะ
จะล่าช้ากันใกล้เคียงกันไหม
อยู่ใกล้ชานชาลาที่หนึ่งโปรดระวังขณะนี้มีขบวนรถกำลังเข้าที่
นะครับ โอเค หนึ่งหนึ่งมาแล้วฮะอัลสตอม
ชานชาลาที่หนึ่งค่ะ อยู่ที่ขอบชานชาลาที่หนึ่งโปรดระวังขณะนี้ขบวนรถกำลังเข้าที่ในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
โห มาเจอกันเพราะว่าเสียเวลาเยอะกันมาทั้งคู่ ถ้าหนึ่งหนึ่งไปถึงเด่นชัยเนี่ยผมเดาได้เลยนะประมาณห้าโมงครึ่ง หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยหกโมงครึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งอัลสตอม
อยู่ใกล้ชานชาลา
โหวันนี้เสียเวลาทั้งสองขบวนเลยไม่น่าเชื่อ
กำลังจะให้บริการ
อัลสตอมสี่สองหนึ่งสี่
ชาลาที่สองออกจากสถานีค่ะอยู่ใกล้ชานชาลาที่สองโปรดระวัง
วันนี้ล่าช้ากันหนักมากนะครับ
โปรดระวัง
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
ขบวนรถที่ชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็ว
โห เสียเวลากันแบบบอกไม่ถูกเลยอะ
ปลายทางสถานีเด่นชัย มีผู้โดยสารนำสิ่งของ เราก็จะหาที่นั่งฟังนะคะไม่ต้องไปส่งโดยสารให้ไปที่สายโดยสาร
มาเดี๋ยวเราขอมาถ่ายตรงกลางแล้วกัน เดี๋ยวดูซิว่าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะเสียเวลากัน ทั้งหมดกี่นาทีนะฮะเวลามันใกล้ๆกันนะ วันนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยที่เสียเวลากันมาทั้งคู่มาถึงตอนบ่ายโมงกว่าทั้งคู่ และมาเจอกันด้วย ขบวนเจ็ดนำหน้าไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ โห วันนี้สุดว่ะ โอเคหนึ่งหนึ่งสองออกไปอย่างสวยงาม โอเคมาต่อที่รถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับก็ กำลังล้อของอยู่นะครับของที่ส่งขึ้นรถไป นะครับ วันนี้ล่าช้าทั้งสองขบวนเลยผมไม่รู้นะในวันนั้นน่ะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกอ่ะรถจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าผมไม่สามารถบอกได้ ผมไม่สามารถบอกได้เลยว่าในวันอาทิตย์นี้ จะมาถึงชุมแสงตอนไหนไปถึงรังสิตตอนไหนด้วยนะครับ มาถึงเวลาไล่เลี่ยกันน่ะนะครับ วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย วันนี้สุดจัดเลยทั้งสองขบวนนะฮะ